เออล็อกห้องแล้วหมุนน่ะ
พี่เต๋าเจอคนพี่เต๋าเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ปะวะ
ก็เมื่อวานแอดเขา
เต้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 
ว่า
อู่รถอู่รถเหมือนเดิมที่พี่ไปยิงมันอ่ะ
ใช่
แต่แถวนั้นอ่ะผมเห็นมันวิ่งอยู่
เออ
นั่นแหละข้างหน้าพี่เต้ขวาหน่อยอ่ะมันวิ่งเข้าไปข้างในจากห้องนี่แหละ
โอ้ย เนี่ย เฮ้ยพี่ต้นดูดิ พี่ดูเลือดผมดิ
เยอะใช่
อืมอ่านว่าอะไรเนี่ย
เต้เต้เต้มาแล้วเต้
ตรงไหน
อยู่อยู่อยู่โรงแรกโรงแรกระวังนั่งนั่งนั่งอยู่
ลงแรกมันลง
เอา
เขาก็เต่าล่อซะแล้ว โอ้ ออกตรงนี้เหรอโอ้โห
อะไร
เซิร์ชศพกระจุย
ไม่เหลือไอ้กูเล่นแล้วมั้งยิงกันอย่างนี้ วิ่งมาทีละตัวทีละตัวไม่ต้องเล่นแล้วอะไรเงี้ย พี่เต๋าไม่ไลฟ์ ครับพี่
โอ้ย
เอ้าเจ้าเต้โดน
เต๋าบอกไปแล้ว
ไม่แถวป้ายใช่ปะ
ไม่ไม่แถววงใหญ่ เดี๋ยวมันอ้อม มันตายแถวป้าย
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว แป๊บนึงพี่เอาพี่ make sure ก่อน มันวิ่งหนีเองอยู่
ใช่เหรอ
มันนอนพี่น่าจะตายนะ จะหวานล่วง
สวยหมด
มีตัวโดดร่มไม่รู้ใคร ทิศ N N E
ไม่ไม่ตรงตรงถนนตรงถนนที่มันเป็นเส้นเหลืองอ่ะ เหนือด้านล่างมอเตอร์คอร์สอ่ะ
โอ้โหไว้เลยเพราะว่า
ตามมาไปเตะ
ไม่ตายโอ้ยโอ้ยอุ้ยแม่งเอา Barrett ยิงแม่งเอา Barrett ยิง
ฝั่งเลยใช่ปะ
อยู่อยู่ผมอยู่ริมถนน
มาเอาไปเลยตาย
ยังยังผมจะไปสวนมันยังไงผมวิ่งหนีมันเมื่อกี้
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วใช่ปะวะไม่รู้ตัวนะพุ่มใหญ่เสาไฟทิศอีอ่ะ
ทิศอีน่าจะพี่เต๋า เอาโห
เออใช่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  ตรงหน้าพี่ มันยืนอยู่ไม่ถือปืน
เฮ้ยนนท์มันจะมันจะเบี่ยงมันจะเบี่ยงขวายิงมันจะเบี่ยงขวายิง
พี่วิ่งไปต่อยมันแล้วล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่พี่ไม่ติดทางอื่นเลย
เฮ้ยมันจะเอาเดลี่แพ็ค
ไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลยผมหมดแล้ว
นนนนกับปืนนี่ที่พื้นที่พื้น พี่เต๋าวิ่งรอดดิ
เต่าล่อไว้เต่าล่อไว้ ล่อไว้เต่าล่อไว้
รออยู่เนี่ย
เออ
สวย
เอาปืน
มันเอามันรอเดลี่แพ็ค
เหลือตัว Barrett นะเหลือตัว Barrett นะเหลือตัว Barrett นะ อะไรอ่ะอะไร
เต๋าเอาชุดไปเต๋าชุดไปใส่
เอ้า
เอ้าหายอ๋อ
เหลือตัว Barrett เหลือตัว Barrett เหลือตัว Barrett เหลือตัว Barrett
อย่าอย่ายัดเลย
โอ้ยาก่อนเลย เอนจี้ดิ้ง
ยาวอยู่
โอ้ย
ไม่งั้นของ Barrett
ไอ้นนท์ไม่ใช่บาเลต เอส วี ดี ไม่งั้นพี่ตายละ สี่สี่
ทำไมผมขยับไม่ได้วะเนี่ย
นี่อย่ามาจริงไอ้สัตว์ กำลังได้ที่เลยเอาหมอนทำเป็น ทรงตัวยูแล้วก็กำลังนอนแบบเคิมๆนิดนึง
ผมมีตะโกไป
เอองานเลยอ่ะ
อ่าไอ้พวกนี้มาหลอยตอนจะนอนกันเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้นี่จะเปิดไบฟอสไปอีกโลกนึงอยู่ละ
พี่ต้นระวังสไนทีเอ็น น่าจะพวกมา
นี่นช็อตอยู่เนี่ย ช็อตเนี่ยวะ
อืมผมจัดการเองผมจัดการเอง
มีปืนไฟเปล่า ลวกแม่งเลย
ตาย ตัวไข่ตายแต่ผมโดนผมโดนสไนยิงไกลๆอาจจะไม่ใช่สไนอะอาจจะเอเคเคาะ
โอเค สไน ไม่ไกลมากไม่ไกลมากเป็นเคาะเคาะพี่ยิงเคาะ น่าจะ เอ เค จากที่ฟังเสียงเมื่อกี้
มันอยู่ภูมิใกล้บ้าน ได้
ลุงเคลื่อมตาย
ฮะ ใครนะ
ลุงเคลื่อมลุงเคลื่อม อ่ามีตัววิ่งทิศ เอส อี นะ วิ่งวิ่งออกห่างจากตัวบ้าน
เจอแล้วเจอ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 
อ่าเหมือนผมจะเจอตัวที่เคาะพี่ปอนละ
เต้ กระโดดดีด้วยนะ
ส่องมาทางทิศ N
เต้ข้างหน้าเต้เต้วิ่งอยู่อะ
อ่าอ่าใช่ใช่
มันเต้มันเต้พี่ยิงอยู่ไม่โดนมันโดด
เฮียท่อนไม้
ผมยิงอยู่หลังหลังเนินพี่ยังไม่เห็นนะ
ผมไม่เจอ เอสเปรสโซ่
โอ้
ไม่รู้ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า
เอสเปรสโซ่คือมาเชเต้
มาเชเต้อ่าใช่
ที่ไหนที่ไหนบ้าง
เอ็นเอ็น
เฮ้ยไอ้เนี่ย ลงลงเอสเปรสโซ่
สวยสวยสวย
อืมผมไล่โกงเลย
เสียงอะไรเอื้อเอื้อสวย
มีตัวหนึ่งมีตัวนึง
ลุงเคลื่อม
ตายหนึ่ง
นี่นี่แถวนี้แถวนี้แหละ เจอปะ
เจอเจอเจอ
โอเค
ไปอยู่
ศพมันอยู่ไหน
พิษ เอส ดับเบิลยู วิ่งมาตัวหนึ่งเสื้อส้มไปแล้ววะ
ไม่เข้าใคร
โอ้ยอยู่ในพุ่มไม้
แลกไหม
ไม่
ตาย
เคลียร์เคลียร์
เกือบหมดแม็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้ lucky shot อะพี่ต้นผมสาดมั่วเข้าต้นไม้
วัดได้ฮะ
โดนเข้าหัวเขาตาย แดง
จัดไป
แต่ว่า first aid ผมจะถอดออกนะ
อยู่อยู่อยู่
ผมถอดไปชุด ไม่ใช่ว่าขาวข้างบนน่ะเออเป็นชุดงัด
อืม
อเมริกาโน่
ใช่
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเอาชุดนั้นมาแล้ว
ส่งลงมาให้ในแมปนะพี่ ในในในแชท
เออจำได้อยู่
เฮ้ย สัตว์เทนเยียมานอนหมอบอยู่นี่
ได้ปะ สวยสวยสวย
มีสองตีนะ
บอกแล้วมันมันมันมี ไม่ใช่พี่รถเอสเปรสโซ่พี่
จะจะวิ่ง จะวิ่งเข้าตรงนี้นะ
พี่ยิงตัวเดียว
รถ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 พวกคาเฟ่พี่รถพวกคาเฟ่ผมบอกเคสแมปนึงนะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่รถพวกคาเฟ่เพราะว่ามัน
เฮ้ยพี่จะวิ่งหรือนะ
ไม่ต้องวิ่งดื้อพี่คุมไว้ก่อนดิจะวิ่งไปเสี่ยงทำไมล่ะ
เบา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  เมื่อกี้พี่ปอนขยับปะ
ใช่แต่ได้ยินเหรอ
โอเค ได้ยิน เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยอยู่ตรงผมตัวหนึ่ง เทนเยีย ซูดาน
ผมค้างอีกแล้ว มีอะไรให้เก็บ
ไม่มี
ไม่มีอะไรให้เอากลับใช่ไหม
เฮ้ยมีว่ะพี่แจ๊บมา
ออกแล้ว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 
เก็บปลาลิดไป
พี่แจ๊บพี่แจ๊บเอาเอาพี่แจ๊บพี่แจ๊บขับคันนี้ไปมีมีมีบัตรฟ้าด้วยมีบัตรฟ้าด้วย
ไปเลย
เอารถยนต์ไป
ได้ได้ได้เอามอเตอร์ไซค์ทิ้งแล้วนะไปแล้วละ
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์พี่มีล็อกล็อกรหัส
ฮะ
ล็อกรหัสล็อกรหัสพี่มี
เอามาเอามาใส่ใส่ใส่รถดิ
เอาไปล็อก งัดรถก่อนเลยเดี๋ยวผมขับเดี๋ยวพี่ขับขับขับเอง
ล็อกละ
ไปก่อนที่มันจะออกมาจากพุ่ม
ใส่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 ไปใส่ไป
ไปแล้ว
เอาเอาของใส่รถก่อนพี่
แล้วขับไปเลย
นี่ไงยิงกูแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เจอกันที่บ้าน
มองมาทางที่ผมหน่อยมองมาทางที่ผมหน่อย
เอามอเตอร์ไซค์กลับมาด้วย
ชิบหายแล้วกลัวปืนมีแม็กใส่รถไปสัตว์ เอ็ม สองสี่เก้า แม่งไม่มีแม็ก
เอาไงเต้วนเปล่า
เต้
ทางซ้ายพี่เต้มันวิ่งมาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยพี่โดนผมโดนผมโดนโดน
ไปเลยไปเลยพี่พี่แจ๊บไปเลยไปเลยไม่
ไปเลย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 
โดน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 
ต้องไม่ต้องสนไปเลย
มันยิงไม่เข้าหรอก
มันวิ่งไปหานนท์
มันก็ไม่เห็นเลย จะไปเคลียร์ตัวหลัง
แต่อยู่อยู่มันอยู่ไกลพี่ป่ะ
เคลียร์เลยพี่บอลเคลียร์เลย
พี่จะตาย
คืออะไรวะ เอ็ม ไฟเหรอ
เต้ระวังมันอยู่ตรงตรงเรา
เป็นไฟเอ็มไฟ
ตกใจดิเมื่อกี้กำลังมองของให้เต้อยู่จะพี่โยน เอ เค ให้
โอเวอร์ไปนะพี่ฝั่งนั้นนะผมโอเวอร์หลังให้
นี่ผมมีไขควงสี่สิบว่ะ
ไม่ทันละไม่วนกลับไปเอาให้หรอก
ไม่ต้องไม่ต้องมีที่ไขด้วย หมายถึงว่าถ้าเจอ
มันวิ่งไปไหนวะมันวิ่งไปหานนท์แล้วมันไปไหนวะไปอยู่ในพุ่มแล้วมั้ง มีพี่นิเคลียร์ไหม
ผมมีเข็มหนึ่ง
เนี่ย ยิงกูจนได้อยู่ในพุ่มเหมือนเดิม มันในพุ่ม
ไล่เองพี่เต้
มันในพุ่ม ใครตายวะ ใครตายอ่ะ
อ๋อไม่ไม่มีตัวออกเข้าเกมไอตัวที่ผมยิงตายนะ
อ๋อ
ความไม่มันอยู่มาไหนพี่เนินต่ำเหรอ
เนินต่ำประมาณร้อยกว่าเมตร
ใช่
ถ้าจากนนท์ประมาณร้อย
ไม่กลัวใครตอนนี้ผมดูผมเข้าหลัง
มีคนมาเข้าหลังละ อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ฝากเคลียร์เลย ความไม่มันอยู่พุ่มใหญ่หรือพุ่มไหน
พุ่มพุ่มใหญ่ใหญ่แบบ
เจอตัวเจอละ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 ไม่ต้องละ
เดาได้เลยว่าใครยิง
เชียร์กระสุนหมด
เต้อย่าเพิ่งมา
สายสอง
สวยพี่เต้สวยสวยสวย
อุ้ยอีกที่มาสามยิงไม่ทัน
พี่เต้พี่เต้มานี่ไปพี่เต้มานี่ไปมานี่มานี่ผมมีปืนให้ละ
ว่า กำลังไป
วิ่งฉกมาเต็มบอส
เช็คเช็คกระสุนนะเอ เค นะ เอ เค เจ็ดสี่ อยู่นะเอาคิเบอร์ไปด้วย เอ เค เจ็ดสี่ อยู่เอาคิเบอร์ไปด้วย มันอยู่ข้างหน้านี่แหละพี่เต้มันนอนแอบอยู่ตัวนึง
โอเค
ตัวที่ยิงพี่อ่ะ
ได้ละ
มันอยู่หน้าพี่อยู่ตัวสองตัวนี่แหละ
แอบในพุ่มไหนพุ่มนี่แหละพี่มันจะได้
พี่ขึ้นเอง อ๋อโอเคพี่เจอละ นนท์เห็นปะสองตัวสองตัว
ตายหนึ่งอเมริกาโน่
ใครขับรถมาวะ
ผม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 ขับรถเอาปืนมาให้เต้เซตหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปเอา
นี่ตัวเดียวที่เรายิงกันปะเนี่ย
พอรถมัน
ไอตัวที่ผมเห็นมันนอนแอบในพุ่มตัวหัวโล้นนะพี่
มันแบบฟ้าจะต้องรีบไปดู
คนละตัวมันมีสองตัวเมื่อกี้
มีสองตัวมีมาเชเต้ใส่เกาะใหญ่ตัวหนึ่งด้วย
ปอนมีปืนหรือเปล่าเนี่ยปอน
ไม่มีไม่มีแต่
เอาในรถไอเต้ไปเนี่ยเอาปืนไอเต้ไปเร็วๆอยู่ในรถอยู่ในรถ
พี่อ้อมให้
อ่า
หยิบแม็กมาไปทั้งสองแม็กอะเออไปแล้ว
มันจะไปตกกันสิ
เดี๋ยวหน้าอย่างน้อยก็ยังไปโค้งเขาหน้างานได้ ไปเอาโพสก่อนนะ
ตายบอกบอกฆ่าตาย
สวยพี่ มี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 
เออเยี่ยม
เอานั่นมอไซค์นี่หว่าเฮ้ยนึกว่าคน
ของใครของเราเองใจเย็น
ระเบิดไปแล้วมั้ง
เม็ดเดียวไปสองสามเม็ดเอง มันวิ่งฉีกซ้ายไปเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันออกไปไกลหรือเปล่า ตรงนั้นปืนโคตรเยอะอะ กวาดไปสี่ตัวตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นกับตี้นี้แม่งต้องวิ่งด้วยกัน
เดี๋ยวขากลับไปนี้ไปเอาให้
เฮ้ยพี่ต้นวิ่งอยู่ระหว่างพี่กับผม ไอ้เฮียแต่มีหน้าหมด วิ่งลงเนินวิ่งลงเนิน นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปทางซ้ายพี่เหรอ
ตายเอสเปรสโซ่
หมดเปล่า
ตาย
เดี๋ยวกูตาย
อืมแล้วก็เอสเปรสโซ่อีกแล้ว
ได้มีปืนป่ะ
มีมี
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เต้ผมไม่ไหว
เชี่ยยิงไม่ไม่ทัน มอคค่าตายหนึ่งหัวฟ้าตายหัวฟ้าตาย
สวยพี่เต้ เต้ริมถนนติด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 นี่ติดติดติดอะไรวะ ติดตึกสองตัว กูเลยติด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 อะไรเนี่ย ติดตึกมันวิ่งเข้าวิ่งออกอ่ะ แล้วก็
มอคค่า
สวยเต้มีตัวหนึ่งฝั่งซ้าย ตามถนน
เชี่ยบนสะพานเต็มเลยสัตว์
อ้าว อากาศไปดิ
อือหือล่วงว่ะ
เอา ตัวหลังยิง
อืม
กาอากาศไปดิ
พักผ่อนดีฟ้า
อ้าวจะปิดไมค์ปิดหูฟังไปแล้ว
แม่งนั่งส่องผม ตายหนึ่งเม็ดเอสเปรสโซ่หัวระเบิด
เหรอเออเนี่ยแม่งอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงพี่เลยนี่อยู่ตรงนี้จุดแรกที่พี่บอกพี่ได้ยินเสียงปืนอ่ะ
ตรงปอนเหรอ
อะไร
ตรงที่เราไอ้นี่กันตอนแรกอะพี่ต้นที่เราวิ่งมา
อ่า
ไหนวะหัวระเบิดอยู่ไหนวะ
ผมยิงมันอยู่ข้างในนี้พี่อะไรอ่ะ
เอออะไรวะ
แต่เสียงมันหัวระเบิดมันอยู่แถวนี้ตัวนึง
แต่ผมเอาปืนพกยิงอยู่ข้างในนี้
อ้าวแล้วทำไมเสียงหัวระเบิดมันอยู่ตรงเราวะ
จะไปรู้เหรอ <laughs> ดูคลิปปะล่ะ
อืมความเพี้ยนเปล่าคุณปอน
ไออูมันสะพานแม่งนอนเก็บก็ได้
นี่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 
ลงไปข้างล่างแล้วมั้ง
อยู่ระหว่าง
เต้อันอันอันนั้นแค่
เนี่ยคาเฟ่มอคค่า
นั่นไงพี่ส้มกูตายแล้วนั่นไง
บอกแล้วมันมี เอส อี ตัวนึงแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่มันมอคค่า
พี่ทำไมพี่เต้มันมีอีกตัวหนึ่งอันนั้นมันตัวผู้หญิง
ใช่มันมีเอสเปรสโซ่อีกตัวหนึ่ง
โดดโดดโดด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้ไกลขนาดนั้นพี่พี่โดดแบงหน้า
นี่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 มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรง
ไอ้นี่ผมเจอแล้ว ตายตาย
เตโอเวอร์ไอ้เหี้ย
ไป เต็ม
นั่นไงโอ้โห อยู่
เอาไอ้เหี้ยพี่เมง
จ่าแล้วยิงกันเอง เจเล่นเลยไม่เล่นแล้ว
มา มาทางพี่ยังไงเล่นกันอยู่เลย
ขอวิ่งหาบอสก่อน
ภาพอย่างนี้
เดี๋ยวทำได้แหละตาย
ดอก
มอคค่าตายหนึ่ง
เต้เต้หลบไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันอยู่ฝั่งข้ามพี่เต้ผมบอก
ไม่หลังคอนเทนเนอร์ข่าวผมนี้ไง
นนท์ดูไว้พี่วิ่งอ้อม
ตายพี่ตายพี่ตาย
พี่เม่งตาย
ตายอยู่แล้วแหละ
ไม่โอ้โหพี่เหี้ยเล่นยาก
หลังคอนเทนเนอร์เหมือนเดิมพี่เต้
แต่มันโดนนะมันเจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บ
น้ำ
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
พี่
โอ้ย
นั่นไงเต้ก็ดับ
อุ้ยไอ้เหี้ยมีสองตัว
มีสอง
แล้วสักพักไอตัวไอตัวมอค่า
ไม่มีปืนป่ะ
ไม่มี
ก็ลุกขึ้นมาเลยนะครับผม
ไม่มีอ่ะ โยนเลย ไอ้เหี้ย
คิดว่าตัวหนึ่งที่เต้คือเอโซน่าจะบอก
เต้เต้ระวัง
อ๋อนี่ไงมันเอาลังมันเอาลัง
อ๋อลังใต้โบกี้เหรอ
เออ
ว่าแล้ว
เต้ข้างหน้ามีตัวพี่เต้มันลง เฮ้ย แม่เก็บเอ็มโฟไปเก็บ
นนท์ตายตรงไหนวะ
ไปเก็บ ตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายหลังเออนั่นแหละมันมันมันอยู่หลังบ้านน้ำตาลพี่เต้
พี่เมงอยู่นั้นไว้ย่าย่าย่าเอาไปพี่เมงอยู่นั้นไว้จุดนี้ไว้
อยู่หลังบ้านน้ำตาลข้างหน้าไกลๆอ่ะ อ่านั่นแหละแหละล่าสุด
พี่เหม่งโดนหลัง
ไหนวะ
ใช่ใช่
เต้โดน
ไหวพี่
เอสเปรสโซ่ร่วง
โอ้มัน
มันจะยิงคมจัดอะ
มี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 ตัวนะ โหที่เกิดอย่างไกลเลยสัตว์
ผมตัวท้ายเดี๋ยวไปนอนละ ตัวท้ายพี่แดง
อีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนอะ
ไอตัวที่มันยิงพี่เว่งยังไม่ออกมา น่าจะอยู่ตรงตึกไข่
ชัวร์
จริงเราจริงเราเอารถมาเลยก็ได้นะเอาเอารถมาดอยกล่อง
นู่นไอ้เหี้ยอยู่นู่น
นะ
ตายอเมริกาโน่
ไม่รู้ไม่ไม่